เอาละครับผมสวัสดีทุกช่วงเวลามาเจอกันอีกครั้งหนึ่งใน Ananmoney ขอให้ทุกคนมีเงินอับอนันต์นะครับผมมี 2 ตัวที่อยากจะให้รู้จักกันนะครับผมก่อนที่จะออกมานะซึ่งในมุมมองของผมผมยังมองว่าผมยังไม่เห็น Smart Contract ของเขานะครับผมแล้วก็ไม่ได้มองมุมมองถึงเป็นตัวเหรียญอย่างชัดเจนนะเพราะว่าปัจจุบันนี้ผมยังไม่ได้เห็นรูปแบบของตัว weserve ออกมาเป็น Smart Contract นะครับผมสำหรับใครนะครับผมที่อยากจะลองใช้บริการที่อยู่ในจังหวัดดังกล่าวนะครับผมซึ่งผมไม่ได้อยู่จังหวัดดังกล่าวผมเลยใช้บริการไม่น่าจะได้นะครับผมก็เลยขออนุญาตผ่านนะครับผมสิ่งหนึ่งที่น่าสนใจก็คือว่ามันเป็นการเข้าถึงฟาร์มนะครับผมแล้วก็และ เรียกว่าอะไรนะทรัพยากรภายในจังหวัดนั้นๆนะครับผมซึ่ง ถามว่ามีคุณสมบัติที่ดีไหมผมค่อนข้างที่จะชอบนะผมชอบลักษณะแนวนี้นะผมที่เป็นการใช้ ระบบบล็อกเชนนะครับผมหรือ ใช้งานของเหรียญหรือโทเค็นนะครับผมที่ออกมาเพื่อรองรับนะครับผมการใช้งานภายในจังหวัดนั้นๆนะครับผมซึ่งเหมือนกับมีอะไรมีเรียกว่ายังไงนะเรียกว่า ticket นะครับผมเรียกว่าตั๋วอันหนึ่งที่ค่อนข้างที่จะน่าสนใจไม่น้อยนะครับผม แน่นอนที่สุดนะครับผมสิ่งที่ดังกล่าวออกมาเนี่ยยังไม่มี Smart Contract ที่ออกมาชัดเจนนะครับผมแต่สำหรับใครที่ใช้ Android iOS นะครับผมที่อยู่ในภายในจังหวัดดังกล่าวนะครับผมก็ลองโหลดมาดูใช้คุณใช้โหลดใช้กันดูได้นะครับผม ต้องขออภัยในส่วนนี้ด้วยที่ผมไม่ได้อยู่ในจังหวัดดังกล่าวอาจจะไม่สามารถที่จะโหลดใช้ได้แต่ถ้าใครอยู่ในจังหวัดดังกล่าวแล้วโหลดใช้สามารถมาส่งข้อความกันมาดูได้นะครับผมก็อยากจะเห็นกันว่าลักษณะภายในเป็นยังไงนะครับผมเพราะว่ารู้สึกว่าน่าจะมีให้บริการแค่เพียงในจังหวัดดังกล่าวเท่านั้นนะครับผม ย้ำอีกครั้งนะครับผมจังหวัดดังกล่าวมีอะไรบ้างมีภูเก็ตสุราษฎร์กระบี่ตรังสงขลายะลาประจวบคีรีขันธ์นะครับผมนครศรีธรรมราชนะครับผมพัทลุงปัตตานีสตูลพังงา เพชรบูรณ์ราชบุรีนะครับผมซึ่งส่วนใหญ่เนี่ยเป็นจังหวัดแถวภาคใต้ซะส่วนใหญ่นะครับผมแล้วก็มีจังหวัดเพชรบูรณ์กับราชบุรีซึ่งค่อยขึ้นมาหน่อยนะครับผม สำหรับใครสนใจก็ลองมา recheck กันดูได้นะครับผมแล้วถ้ามี smart contract ออกมาเมื่อไหร่จะเอามาเล่าให้ฟังนะครับผมณปัจจุบันนี้ยังไม่เห็นนะฮะที่เป็น smart contract เท่าที่ผมรับทราบนะยังไม่มีนะครับผมแต่ลงทะเบียนจองสิทธิ์รับ V token ได้นะครับฟรีนะครับผมก็ลองดูนะครับอะไรที่ฟรีแล้วก็ลองไปทำดูนะสิทธิ์จำนวนจำกัดนะครับผมก็คิดว่าอยู่ในระดับที่ค่อนข้างที่จะน่าสนใจนะแล้วก็ไม่ได้แย่จนเกินไปนะครับผมแล้วก็ คิดว่าในบริษัทที่ของที่รับฟรีนะผมแยกไว้นะครับนอกจากที่เป็น IDO ที่ดูแปลกๆนะผมจะ จากนี้จะไม่ค่อยนำเสนอแล้วเพราะว่าบางครั้งเนี่ยผมเอานำเสนอนะครับผมของไทยออกมานะแล้วมันทำร้ายจิตใจผมอะผมพูดตรงนะว่าการที่คุณเตะผมออกจาก Open Chat อย่างเงี้ยของไอตัว c w e l อย่างเงี้ยมันไม่โอเคมากนะครับผมแล้วผมตามจนถึงที่สุดนะครับ ผมไม่ได้แค้น แต่ผมไม่โอเคว่ะผมพูดตรงๆนะอีกตัวนึงครับของ Spy นะครับผมซึ่งผมมองว่าในตัวบางนาไบเทคบางนานะครับผมที่ 12-15 นะน่าจะมีเปิดตัวไอตัว 2 เหรียญนี้นะครับผมที่มาจากตัว SABUY Digital นะครับผมไอตัว Speed Cup นะครับผมกับตัว Fit Token นะซึ่งตัว Speed Cup นั่นเป็นการขนส่งนะครับผมเป็นสะสมแต้มนะซึ่งมองว่ารูปแบบนี้อาจจะยังไม่ได้ชัดเจนขนาดนั้นนะครับผมอาจจะเป็นเหมือนกับโทเค็นที่ แจกของสมนาคุณมากกว่าที่จะเป็นเหมือนกับ ได้รับเงินนะครับผมอันนี้ก็ยังมองว่าเป็นอะไรที่ไม่ชัดเท่าไหร่นะครับผมเพราะว่าลักษณะของตัวกิจกรรมยังไม่ได้ออกมาให้เราเห็นขนาดนั้นนะอีกอย่างหนึ่งก็เป็น fit token นะครับผมที่ออกกำลังกายเอาง่ายๆครับผมมอง GMT ไว้นะครับผมลักษณะคล้ายๆกันเลยไม่ต่างกันสักเท่าไหร่นะครับผมในความรู้สึกของผมนะสิ่งนี้ก็จะมาดูกันนะครับว่าเขาจะมีลักษณะการแจกแบบไหนนะครับผมซึ่งมีโอกาสได้รับนะครับผมที่ Energy จากการเก็บ Power Drink นะครับจากระหว่างทางจบเกมรับไปเลย100 fit นะครับแอบกระซิบว่าทุก 2 ชั่วโมงถ้าติด top จะได้เพิ่มอีก 200 fit นะครับอันนี้ก็น่าสนใจนะในกิจกรรมในงานลงทะเบียน AirDrop นะครับผมโทเค็นฟรีภายในงานจะมีลงทะเบียนผ่าน Official นะครับผมบริการ Sabuy Speed แล้วก็ดูนี่นั่นขึ้นมานะครับผมก็สำหรับใครที่สนใจก็ลองไปดูกันได้นะครับผมซึ่งก็คิดว่าในช่วง 12-15 น่าจะมีอะไรมากขึ้นนะครับผมในกิจกรรมดังกล่าวนะครับผม ประมาณนี้จากเขาเจอกันใหม่คลิปหน้าผมป้อมสวัสดีนะครับ